ไม่มีอะไรในโลกนี้อาหารเสริมอะไรในโลกนี้ยาวิเศษอะไรก็ตามไม่มีที่จะ ทำให้คุณเนี่ยกินอย่างเดียวแล้วไม่ออกกำลังกายไม่ขยับร่างกายไม่ดูแลอาหารนอนไม่พอแล้วจะหุ่นดีสุขภาพดีได้อเมริกาโน่มีศูนย์ถึงสิบแคลอรี่แต่มีแค่คาเฟอีนส่วนกาแฟ MICS เนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆที่ช่วยเรื่องสุขภาพได้มากกว่าถึงแม้จะมี แปดสิบห้า แคลอรี่ก็ตามกาแฟเนี่ยเป็นความชอบของแต่ละคนแต่เราก็ต้องลองชั่งดูนะว่า อันไหน คุ้มค่ากับเรามากที่สุดเวลาเราทำสินค้าเนี่ยผมจะใช้ตัวเองเป็นที่ตั้งอันดับหนึ่งเราจะใช้ไหมของดีจริงหรือเปล่าใช้แล้วเห็นผลไหมเราไม่ได้มาแทนนะแต่เรามาเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพให้
สวัสดีครับ ผมมิกกี้นนท์ Allapach Na Pombhejara Strength Conditioning Coach Health Content Creator และ Speaker ด้านสุขภาพครับ ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพแบบ Holistic Approach หรือว่าองค์รวมและ Mindset ครับ
สวัสดีครับสำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้นะครับเราจะมากระชับมิตรกันแล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับกับสินค้า MICS นะครับว่า ทั้งหมดมีอะไรบ้างเริ่มต้นยังไงทำไมถึงเริ่มเป็น MICS แล้วก็ตอนนี้มีอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับหลายคนถามนะฮะว่าผมทำงานอะไรหรือว่ามีอาชีพอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีวิดีโอใน TikTok ทำไปแล้วแต่ว่าหลักๆเลยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ผมมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วก็มีสอนเวิร์กช็อปให้กับ corporate ให้กับแบรนด์ให้กับ product นะครับแล้วก็เป็น Nike Training Coach Thailand นะฮะแล้วก็ ที่อยากจะนำเสนอคือ ทำบริษัท MICS Corp นะครับที่มีสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพทั้งกาแฟชาชาเขียวแล้วก็ที่กำลังจะมาคือ VitaMICS ครับเริ่มต้นเลยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าถ้าใครที่ติดตามมานานแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ชอบในเรื่องสุขภาพมากๆปอตรีก็เรียน Fitness Nutrition ปอโทก็เรียน Master Strength Conditioning นะครับทั้งหมดเนี่ยรู้เลยว่าเออชอบออกกำลังกายทีนี้พอกลับมาปุ๊บเนี่ยเราก็เล็งเห็นว่า ปัญหาในสังคมเราเนี่ยไม่ใช่แค่สังคมไทยนะแต่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น global problem นะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างในเรื่องของการดูแลสุขภาพแน่นอนครับทุกคนเนี่ยมักจะนึกถึงรูปร่างไขมันในร่างกายกล้ามเนื้อฉันดูดีไหมอันนี้คือสิ่งที่หลายคนกำลังนึกกันนะครับเราเลยเห็นปัญหานะปัญหาคืออะไรบ้างเช่นเหนื่อยเพลียไม่มีแรงนะครับรวมไปถึงอาอาจจะมีอาการบาดเจ็บต่างๆอาการเมื่อยอาการล้าโรคประจำตัวต่างๆส่งผลให้คุณภาพในการใช้ชีวิตในเชิงของสุขภาพเนี่ยมันทำให้เขาไม่สามารถใช้เวลากับคนที่เขารักได้อย่างเต็มที่ถูกไหมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติคนหนึ่งเนี่ย นอนดึกพักทำงานตื่นเช้ามาเหนื่อยง่วงไปกินกาแฟแคฟเฟอีน rush เข้าไป สายๆ crash บวกกับอาหารเช้าที่กินเป็นขนมหวานที่พลังงานสูงอีกโปรตีนน้อยนะครับกลางวันอาจจะเลือกอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์สารอาหารน้อยบ่ายหิวกินกาแฟเข้าไปอีกเย็นก็เพลียไม่มีแรงออกกำลังกายเนี่ยอันนี้คือ routine ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้นะว่ามันเกิดขึ้นกับหลายๆท่านแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย พอกลับไปบ้านปุ๊บมีลูกอยู่ที่บ้านจะเล่นกับลูกก็ไม่มีแรงเหนื่อยล้า มีสิ่งอื่นๆที่อยากทำออกกำลังกายก็ไม่มีแรงเนี่ยผมก็เลยมองว่าหรือถ้าเกิดคนออกกำลังกายเนี่ยอย่างผมเองเมื่อก่อนผมก็จะกินกาแฟเป็นเป็นแก้วอเมริกาโน่เป็นร้อนเป็นเย็นก่อนออกกำลังกายออกกำลังกายเช้าใช่ไหมครับแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ่อกินไปแล้วเนี่ยเรามีแรงออกกำลังกายแค่ชั่วขณะแป๊บเดียว ไม่มีแรงออกกำลังกายต่อเอ่อหมายถึงว่าออกกำลังกายจบไปแล้วเนี่ยพอเสร็จปุ๊บฤทธิ์ของคาเฟอีนมันหมดเราไม่มีแรงทำกิจกรรมอื่นๆต่อก็ต้องกินกาแฟแก้วที่สองทำให้วันหนึ่งเนี่ยกินกาแฟสองแก้วการคิดสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาที่ช่วย ทำให้ ไม่กินกาแฟวันหนึ่งหลายแก้วและยังช่วยเขาเรียกว่าทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นหมายความว่าคุณจะมีความ active มากขึ้นโดยที่ไม่ได้เกิดจากคาเฟอีนแต่เกิดจากปริมาณวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ในแต่ละวันได้มากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของกาแฟ Mix ตัวนี้นะครับจริงๆเป็น Green One นะครับที่เป็น non dairy นะฮะคือเราใส่วิตามิน B รวมเข้าไป บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง นะครับช่วยเพิ่มเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงมากขึ้นจับออกซิเจนได้มากขึ้นทำให้มีแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีการหมุนเวียนที่ดีขึ้นนะครับของเม็ดเลือดแดงที่เพิ่มขึ้นแล้วจาก L-arginine นะครับจะสูบฉีดมากขึ้นดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้นในส่วนต่างๆที่เรารู้สึกว่าไขมันเนี่ยมันสะสมเยอะแล้ว circulation เส้นเลือดไปถึงน้อยในนี้ก็จะมี L-arginine ที่ช่วยได้รวมไปถึงโครเมียมหลายคนรู้สึกว่าตื่นเช้ามากินอาหารพลังงานสูงหิวบ่อยหิวมากหิวเร็วโครเมียมก็จะช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็จะช่วยควบคุมความหิวได้ประมาณหนึ่งแล้วเราก็ใส่ บี ซี เอ เข้าไปเพราะว่าหลายคนเนี่ยทานโปรตีนไม่เพียงพอกรดอะมิโนหมุนเวียนในร่างกายไม่เพียงพอก็ทำให้ร่างกายไม่สามารถชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อหรือมีการสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่ก็ใส่เข้าไปด้วยอเมริกาโน่มี ศูนย์ถึงสิบ แคลอรี่แต่มีแค่คาเฟอีนส่วนกาแฟ MICS เนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆที่ช่วยเรื่องสุขภาพได้มากกว่าถึงแม้จะมี แปดสิบห้า แคลอรี่ก็ตามอันเนี้ยกาแฟเนี่ยเป็นความชอบของแต่ละคนแต่เราก็ต้องลองชั่งดูนะว่าอันไหน คุ้มค่ากับเรามากที่สุดปัญหาต่อมานะครับที่ผมเล็งเห็นเลยก็คือว่าประชากรไทยก็จะเน้นในกลุ่ม mass นะกลุ่มทำงานออฟฟิศเหมือนเดิมหนึ่งเลยมีความเครียดจากการทำงานมีความเครียดจากคุณภาพในการใช้ชีวิตต่างๆที่มันอาจจะยังไม่ดีเท่าที่เราต้องการผมก็เลยทำตัว Mix Green Tea ขึ้นมาชาเขียวที่เราใส่วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเข้าไปทำไมต้องวิตามินซีเพราะว่าเวลาเรา เข้าไปในร้านกาแฟเนี่ยนอกจากกาแฟแล้วเนี่ยผมก็จะเห็นว่าคนส่วนมากสั่งมัทฉะลาเต้หรือว่าชาเขียวนะครับก็เลยทำเป็นชาเขียวขึ้นมาเพื่อ เราไม่ได้มาแทนนะแต่เรามาเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพให้กับทุกท่านของ MICS เนี่ย MICS Green Tea เนี่ยคุณก็จะได้วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับที่จะช่วยในเรื่องของลดความอ่าเรียกว่าลดความเครียดฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลลดได้นะครับแล้วก็ลดการสะสมของไขมันในร่างกายรวมไปถึงเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับออกมาพร้อมๆกันเลยก็คือตัวชาไทยทำไมต้องชาไทยนอกจากกาแฟชาเขียวและชาไทยเนี่ยก็เป็นเครื่องดื่มอันนึงที่คนไทย นิยม ต่างชาติก็นิยมแต่คนไทยก็นิยมนะครับ ซึ่งลืมบอกไว้ว่ากาแฟของเราเนี่ย แปดสิบห้า แคลอรี่ ชาเขียวชาไทยของเราเนี่ยมีแค่ สี่สิบห้า แคลอรี่เท่านั้นเอง no sugar added นะครับ ชาไทยเนี่ยผมรู้สึกว่าคนดื่มชาไทยเยอะ แต่เราก็ยังทำให้ชาไทยมีประโยชน์มากขึ้นในการใส่วิตามินดีเข้าไป เพราะว่าผมอะเป็นคนออกกำลังกาย และผมไปวัดเอาไปตรวจสุขภาพ อย่างผมเองก็เป็นวิตามินดี deficiency ก็คือขาดแคลนวิตามินดี ไม่อาจจะเป็นจากการที่ออกกำลังกายเยอะ กล้ามเนื้อกระดูกมีการใช้งานเยอะ มีการขับของเสียออกไปค่อนข้างบ่อย แล้วไม่ได้กินวิตามินเสริมเลย แต่ตัวที่ขาดก็คือวิตามินดี ผมก็คุยกับคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าจะกินวิตามินดีก็ต้องวิตามินดีสาม เราก็เลยใส่วิตามินดีสามไปในนี้ด้วย ถึงแม้ผมจะเป็นคนที่โดนแดดแทบจะเยอะมากๆนะดูจากสีผิวนะ แต่ก็ยังขาดแคลนนะครับ เราก็เลยใส่วิตามินดีสามเข้าไป มันก็จะโยงกันหมด สังเกตเห็นได้ว่าถ้านึกถึงชาไทยก็ กระดูกข้อต่อนะครับ ถ้าชาเขียวก็จะนึกถึงภูมิคุ้มกันลดการสะสมของความเครียด เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย และถ้ากาแฟก็นึกถึง enhance ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพร่างกาย เวลาเราทำสินค้าเนี่ย ผมจะใช้ตัวเองเป็นที่ตั้งอันดับหนึ่ง หมายความว่า เรามีไลฟ์สไตล์ยังไง เราจะใช้ไหม ของดีจริงหรือเปล่า ใช้แล้วเห็นผลไหม ผมต้องเอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งก่อน เพื่อที่ลองกับตัวเองแล้ว ทำแล้วใช้แล้วกินแล้ว แล้วรู้สึกว่าเออ มันได้ผลจริงๆ testing ลองลองเป็นเดือนๆปีๆก่อนที่ผมจะมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ลองเหมือนกัน ทีนี้ผมก็เลยทำตัว วิตามินตัวนี้ขึ้นมา วิตามินตัวนี้เนี่ยช่วยสามอย่างหลักๆเลยนะครับ อันดับแรกแน่นอนเผาผลาญ เผาผลาญไม่ได้ว่ากินแล้วนั่งเฉยๆแล้วเผาผลาญนะ คือถ้าเกิดคุณกินแล้วเนี่ยคุณไปเริ่มต้นวัน มีไลฟ์สไตล์ที่ active ไปออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายเหงื่อจะเยอะมากๆ หรือถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายก็ยังแนะนำให้กิน เพราะว่ามันมีสารสกัดธรรมชาติ อย่างเช่นตัว อี จี ซี จี ที่มันอยู่ในวิตามินอันเนี้ยที่จะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายของเรานะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเผาผลาญที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าความสดชื่น มีความ active มีความกระฉับกระเฉงเพิ่มมากขึ้นได้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ จะช่วยในเรื่องของชะลอวัย ชะลอวัยในที่นี้เนี่ยที่เราได้ใส่เข้าไปนะครับก็คืออ่า grape seed extract นะครับ มี L-glutathione แล้วก็มีวิตามิน E มีวิตามิน C แล้วก็มี bird nest extract หรือว่าสกัดมาจากรังนกนะครับ ช่วยลดริ้วรอยต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยผิวดู อ่อนเยาว์ลง เป็นสิ่งที่ช่วยได้นะครับก็คือช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะแล้วก็แสงแดดนะครับ นอกจากลดลดริ้วรอยในเรื่องของชะลอวัยในเรื่องของสีผิวแล้วนะครับว่าเราใส่ astaxanthin เข้าไปนะครับ ใส่โคเอนไซม์ คิว เท็น เข้าไป มีวิตามิน B complex เหมือนกัน B รวมนะครับ ยังไม่หมดนะ มีแมกนีเซียมด้วย มีวิตามิน เค สอง มี iron แล้วก็มี zinc คือส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยมันตอบโจทย์คนที่มีไลฟ์สไตล์ active และ outgoing outdoor นะครับ แต่ถ้าถามว่าคนไม่ active ล่ะ คุณไม่ outgoing ไม่ outdoor กลัวแดด ต่อให้คุณกลัวแดดนะครับ แต่คุณก็เจอมลภาวะอยู่ดี ก็สามารถช่วยได้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยกินไปแล้วหรือจะไม่กินคุณก็ต้องออกกำลังกาย คุณก็ต้อง active ให้มากในแต่ละวัน และนี่ก็คือจุดที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ ก็คือสาม อ่า สี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ กาแฟ Green Tea Mix ชาเขียว แล้วก็ Thai Tea Mix นะครับ แล้วก็ VitaMICS นะครับ VitaMICS วิตามินตัวนี้น้องใหม่เลยที่เชื่อว่าถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่คุณสามารถ Pre-order ได้แล้วนะครับในราคาพิเศษนะครับ ลองดูข้อมูลด้านล่างในในแคปชั่นได้ และคุณจะได้สินค้าเนี่ยไม่เกินต้นพฤษภาคมนี้นะครับ สินค้าถึงมือคุณแน่นอน อันนี้เป็น mock up นะครับ แต่ว่าเป็นเป็นตัวอย่างข้างในเป็นของจริงนะหนึ่งกระปุกนะครับมี สามสิบเอ็ด เม็ดทำไม สามสิบเอ็ด เม็ดก็เพราะว่าถ้าเกิดเดือนหนึ่งมี สามสิบเอ็ด วัน คุณจะได้กินครบทุกวัน แล้วถ้าเดือนไหนมี สามสิบ วัน คุณทำหล่นจากเม็ดหนึ่งปุ๊บ เฉลี่ยเม็ดหนึ่งคุณก็เก็บไปกินได้ ในส่วนของ คำแนะนำและวิธีทานนะครับคำแนะนำวิธีทานสำหรับตัว VitaMICS นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ทานวันละหนึ่งเม็ดในทุกเช้าท้องว่างท้องไม่ว่างก็ได้นะครับ ผู้ชายผู้หญิงทานเหมือนกันได้ เพราะส่วนผสมในสกัดมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวที่เป็นในกลุ่ม เอ็น ซี ดี นะครับ อย่างเช่นโรคความดันเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานได้ แต่แน่นอนถ้ามีโรคประจำตัว clinical population ผมก็จะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนครับ สิ่งที่ควรระวังครับ คนที่ตั้งครรภ์หรือมีโรคอะไรก็ตามอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ปรึกษาแพทย์หรือว่าตั้งครรภ์ก็อาจจะไม่แนะนำนะครับ ใครที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ก็ไม่แนะนำเหมือนกัน อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าไม่มีอะไรในโลกนี้อาหารเสริมอะไรในโลกนี้ยาวิเศษอะไรก็ตาม ไม่มีที่จะ ทำให้คุณเนี่ยกินอย่างเดียวแล้วไม่ออกกำลังกาย ไม่ขยับร่างกาย ไม่ดูแลอาหารนอนไม่พอแล้วจะหุ่นดีสุขภาพดีได้ ไม่มี อันนี้ผมยืนยันขาดตัวนะครับ เราก็ต้องมี critical thinking หรือว่าความคิดที่มันไม่เป็นการเชื่อสักทีเดียว อยากให้ตั้งคำถามเยอะๆตั้งคำถามว่าทำไมคนนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ทำไมฉันต้องกินอันนี้ สารสกัดอันนี้ให้อะไรกับฉัน และฉันได้อะไรจากตรงนี้ครับ และนี่ก็คือการกระชับของเราในวันนี้ สินค้าทั้งหมดของ MICS ในวันนี้นะครับหวังว่าทุกท่าน จะให้ความสนใจกับสินค้า MICS นะครับ และถ้าท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ และใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วมาสั่งซื้อนะครับ ผมจะมี Promotion พิเศษให้ด้วยบอกว่ามาจากพอดแคสต์ กระชับมิตรได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าหรือมีคำถามอื่นก็สามารถทิ้งไปได้ครับ แล้วเจอกันครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์เพื่อสุขภาพแบบนี้นะครับ ทุกท่านสามารถส่ง Super Chat หรือว่า Super Sticker เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นะครับ